จากเด็กน้อยบ้านนอกจังหวัดอำนาจเจริญที่บ่มีคนรู้จัก แต่เมื่อบ่โดนนานมานี้ หลังจากที่เข้าสู่วงการตามล่าหาฝันรายการดวลเพลงชิงทุน และได้ครองแชมป์มาอย่างยาวนานประมาณหนึ่ง ตอนนี้เด็กสาวแรกแย้มนามแอ้มชลธิชา ได้เข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มโต เป็นศิลปินเพลงมีค่ายมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง มีครูสลาคุณวุฒิ การันตีครูเพลงแห่งชาติดูแล ซึ่งก็บอกได้เลยว่าบ่ธรรมดา และจากมื้อนั้นมาถึงมื้อนี้กระแสของแอ้มแทบบ่ตกขอบ บ่ว่าสิเป็นทางเพลงลูกทุ่งออนไลน์หรือทางช่องยูทูบต่างๆ แอ้มติดกระแสมาแรงและทางลูกทุ่งออนไลน์ แอ้มถูกจัดอันดับในอันดับต้นๆ มาหลายเดือนแล้ว ด้วยกระแสของเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ที่มีทำนองเนื้อร้องที่ร้องได้ง่าย ภาษาดนตรีสละสลวย มองเห็นภาพผ่านเนื้อหาของเพลง และบ่ว่าสิเป็นเพลงแรกหรือเพลงที่สอง แอ้มชลธิชาก็ยังใช้เสียงสดบ่แพ้ศิลปินอาชีพที่ส่งให้ บ่ว่าสิเป็นเพลงใดกระแสก็บ่ตกคือเก่า กลายเป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่ที่บ่ว่าสิหยิบสิจับอิหยังกระแสก็แรงเสมอสำหรับแอ้มชลธิชา ศิลปินแชมป์ดวลเพลงชิงทุน 21 สมัย เจ้าของซิงเกิลคำสัญญาที่ชานุมาน ล่าสุดพี่น้องป้องปาย เพลงพิเศษขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง ที่หลายคนพ่อยกแม่ยกรอคอยพี่น้องเอ๋ย ปล่อยออกมาก็บ่สร้างความผิดหวังให้เอฟซีแฟนคลับ ปรากฏว่ากระแสแรงบ่ตก ได้รับความนิยม นิยมปานใด นิยมจนยอดวิวถล่มทลาย แอ้มชลธิชานี่แทบกรี๊ดสำหรับเพลงพิเศษนี่พี่น้อง ขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง ทะลุครึ่งล้านวิวในหนึ่งมื้อพี่น้อง หนึ่งมื้อเท่านั้น ปาดจิโธ่ บักโมบักพร้าว แรงดีสีบ่ตก ยายการันตีน้องแอ้มมาแรงเต็งหนึ่งอีหลีเนาะพี่น้อง อยากฮู้เด้ แต่ก่อนเอาหยังไปเฮ็ดบุญหนอ จั่งไปนั่งในใจคนได้ปานนั้น สุดเท่านั้นสำหรับอีหล่าแอ้มชลธิชา หลายๆ ช่องยูทูบเอ่ย ทางอื่นเอ่ย พอนำเสนอข่าวแอ้มออกไป ฟีดแบ็กที่กลับมาก็เป็นกระแสบวกพี่น้อง บ่ดังก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ล่าสุดเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิง เวอร์ชันของน้องแอ้ม ก็ติดเทรนด์มาแรงอันดับ 2 ของยูทูบว่าซั้น ตบมือให้น้อง 100 ครั้งไปเลยจ้า น้องแอ้มถึงกับอดบ่ได้ เอาไว้บ่ฟัง มาโพสต์ข้อความถึงเอฟซีแฟนคลับแฟนเพลงว่า กรี๊ดค่ะ และ ณ มื้อนี้แอ้มชลธิชา น้องได้ย่างเข้าสู่บ้านที่เป็นหลักเป็นแหล่งคักแล้ว จับมือลงนาม ย่างเข้าสู่สังกัดแกรมมี่โกลด์เป็นที่เรียบร้อย โรงเรียนแอ้มไปแล้ว ท่ามกลางกระแสการแสดงความยินดีของเหล่าพ้องบ้านฮัก มิตรรักแฟนเพลง เอฟซีแฟนคลับ ทุกคนทุกหม่องทุกบ้านทุกบ่อน ทุกภาคของประเทศไทย ภายใต้การดูแล ยู้ส่งผลักดันของครูสลา คุณวุฒิ ครูเพลงแห่งชาติของเฮา ผลงานเพลงคำสัญญาที่ชานุมานการันตีความเฮงความปังความดัง จนได้ขึ้นอันดับ 1 ชาร์ตลูกทุ่ง และมียอดวิวหลักล้านอย่างรวดเร็ว หลับตาพรึบมืนตาขึ้น อ้าว ยอดวิวหลักล้านแล้วประมาณนั้น ไผเป็นแฟน FC แอ้มอย่ากระพริบตาเด้อพี่น้อง ผลงานต่อจากนี้ถ้าบ่ติดตามสิตกข่าวเด้ เว้าเรื่องแอ้มบ่ฮู้เรื่องนำเขาเด้ สิกลายเป็นคนปากเกิกในวงเด้ พอตกข่าวศิลปินนักร้องน้องใหม่ของวงการ เอ้า ผู้ใดบ่ทันติดตามไปกดติดตามน้องแอ้มไว้ ไผยังบ่ทันฟังเพลงของน้องเขาก็ไปหามาฟัง บ่ซั้นตกข่าวเด้ เดี๋ยวสิหาว่ายายบ่บอก เดี๋ยวสิหาว่ายายบ่เตือนเด้อ มื้อนี้เอาส่ำนี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า ย้ำแล้วย้ำอีก อย่าลืมไปหามาฟังเด้อ อย่าลืมไปหามาฟัง ย้ำอีกเทื่อจ้า